วันนี้ผมจะสอนดูเหรียญหลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติปี 2536 ว่ามีหลักเกณฑ์พิจารณาดังต่อไปนี้ รุ่นเนี้ยบอกก่อนว่ามีแยกด้วยกันค่อนข้างหลายบล็อก แต่บล็อกที่นำมาให้ชมในวันนี้จะเป็นบล็อกสายฝนนั่นเอง มาดูกันว่าดูยังไงนะครับ ด้วยความที่ว่าเหรียญเนี่ยเขาเป็นเหรียญแกะบล็อกสด เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูให้เหรียญเนี่ยมีร่องรอยการแกะบล็อกเห็นไหมมีร่องรอยการแกะบล็อกที่ค่อนข้างชัดเจน ดูได้อย่างตัวหอหีบเห็นไหมจะมีร่องรอยการต่อของตัวอักษรก่อนจะขึ้นเป็นตัวหอหีบตามนี้นะครับร่องรอยการต่อจากหัววอแหวนลงมาจนถึงด้านล่าง จะมีร่องรอยการต่ออย่างที่ค่อนข้างชัดเจน นี่คือธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าธรรมชาติแบบนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ดูเหรียญรุ่นอื่นของหลวงพ่อกลั่นก็ได้เช่นเดียวกันคำว่ากันตรงนี้โดยส่วนใหญ่จะมีตัวไม้เอกขึ้นทับไปตรงบริเวณขอบ ลักษณะแบบนี้จะมีแบบนี้ขึ้นไปแทบทุกองค์เลยนะครับ และโค้ดก็จะมีการต่อตรงนี้บริเวณด้านขวามือของผมซ้ายของหลวงพ่อ แล้วก็กระหนกจะค่อนข้างคมชัด กระหนกส่วนใหญ่พระเหรียญของเกจิต่างๆ พอปั๊มไปแล้วเนี่ยจะเกิดเส้นเสี้ยน ถ้าปั๊มไปแล้วเกิดเส้นเสี้ยนในลักษณะแบบนี้นะโอกาสแท้คือสูงมาก แล้วก็ด้วยความที่ว่าเหรียญเนี่ยชื่อคือบล็อกสายฝน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยคือสายฝน สายฝนหรือเส้นเสี้ยนนะครับจะมีตามพื้นเหรียญเยอะกว่าบล็อกอื่นเลย ด้านหน้าเนี่ยอาจจะสังเกตได้แบบน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเหรียญเนี่ยอาจจะมีการใช้มาบ้างนิดนึง แต่เห็นไหมโซนนี้จะเห็นนะ อันนี้เส้นสายฝนก็จะเป็นแนวขวางบ้าง เป็นแนวดิ่ง เป็นแนวตรงบ้าง ถ้าเราพลิกมาด้านหลังแล้วเนี่ยเราจะเห็นความชัดเจนเลย ส่วนใหญ่จะไปในลักษณะเป็นแนวดิ่ง มีขวางบ้างเนี่ยเห็นไหมบางจุด แต่โดยรวมก็คือจะเป็นแนวดิ่งลงมานะครับนะมีแนวขวางตรงแถวๆนี้เท่านั้นเอง นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีพิจารณาของเหรียญบล็อกสายฝน แล้วก็หูเจาะปิ้นเป็นธรรมชาติในลักษณะนี้นะครับ มีรอยปิ้นขึ้นมาตั้งขอบขึ้นเป็นสันแบบนี้ แล้วก็ร่องรอยการต่อยันด้านหลังค่อนข้างคมชัดเลย มีร่องรอยเมกะตรงบริเวณ 27 มีนาคม 36 ลองไปสังเกตดูกันได้ บางเหรียญมีบางเหรียญไม่มี แล้วก็ตัวตัดด้านข้างส่วนมากจะเป็นร่องรอยตัดฉีกแบบนี้ มีร่องรอยการฉีกขาดของเนื้อเหรียญสังเกตดูนะ เพราะว่าเหรียญเนี้ยสร้างมาค่อนข้างปริมาณมาก เพราะฉะนั้นตัวตัดเนี่ยจะเป็นตัดฉีกโดยส่วนใหญ่เลยนะ ผมใช้คำว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรอยตัดฉีกแบบนี้ทั้งหมดก็ลองไปพิจารณาดูกันได้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ทันหลวงพ่อกลั่นปลุกเสกนะ รุ่นนี้เขาเสกโดยหลวงพ่อเฉลิมวัดพระญาติก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อกลั่นกับหลวงพ่ออับวัดพระญาติอีกทีหนึ่งโดยเหรียญรุ่นนี้มีการนำไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์ก็คือแทงไม่เข้านะครับ ใครที่มีแบบนี้อยากส่งมาให้ผมเช่าก็ยินดี หรือใครอยากจะเช่าบูชาก็ติดต่อได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับ เราก็มีช่วงไลฟ์สดนะครับ ตั้งแต่3โมงนะครับจนถึง5โมงเย็นนะครับ แล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งนะครับนะตั้งแต่1ทุ่มจนไปถึง4ทุ่มนะครับนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันครับ